สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ ช่องเกษตรอีสานบ้านเฮาแปดแปดเก้าครับ แต่ที่มีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับ จ้างที่ฮู้กันครับคือผมนี่ไปกราบหลวงปู่หลายตัวหลายรอบครับ ไปแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อก็สิได้ อ่า วัตถุมงคลของหลวงปู่มาเนี่ย หลายครับหลายอย่างเลยนะครับ ผมไปเทื่อแรกนี่สิ่งที่ผมได้ก็คือ นี่ครับพี่น้องครับ ที่เป็น ฝ้ายผูกแขนครับ ฝ้ายผูกแขนนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่คืออันนี้เขาต้องไปเข้าแถวต่อเอาเลยครับนี่ นี่นี่ครับ ผู้ซามานะครับอยู่อยู่วัดนะครับ รุ่นนี้ครับนี่ ก็สิเหลืออยู่เท่านี้แหละครับ นะครับ ว่าไรนะครับรุ่นแรกๆเลยนะครับที่ผมไปตั้งแต่ สมัยที่ว่าไปแล้วได้เขาไปกราบได้ยับแถวยับแถวเขาไปเรื่อยๆได้ไปกราบหลวงปู่ไกลๆนะครับที่ว่าหลวงปู่เพิ่นได้ เมตตานะครับเขียน ชื่อที่อยู่แล้วก็เพิ่นได้ เมตตาภาวนาให้ครับ แล้วก็เขียน อิหยังมาให้นะครับหลายๆอย่างนะครับเป็นความลับนะครับแล้วก็ บัดนี้ก็วัตถุมงคลในตอนนั้นก็สิมีแบบนี้นั่นนะครับ นี่ครับที่เป็นกำไลเนาะครับ แต่ทุกมือผมก็สามอาทิตย์แล้วครับผมไม่ทันได้ไปอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมกับไปรอบก่อนผมก็เก็บมาไว้อยู่นะครับ แต่ถ้ามีโอกาสก็สิไปอีกนะครับ นี่ก็คือ อ่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับ กำไลเป็นกำไลหิน หินก็ที่ เป็นหินยกหินแท้ของเพิ่นนี่แหละครับมันใส่มันก็เย็นนี่นะครับบ่แม่นลูกปัดนะครับ รุ่นนี้เป็นลูกบ่แม่นลูกปัดนะครับเป็นเป็นหินแท้นะครับ ก็เย็นๆอยู่สีเย็นๆนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหินแท้ครับบ่แม่นลูกปัดนะฮะ นี่ครับ อันนี้ทรงนี้นะสิผมได้มาจากวัด ทรงนี้นะที่เป็นได้มาจากวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่ ทรงนี้นะครับ อันนี้ผมเอาเอามาจากสวน สวนสงฆ์ครับนะครับ แล้ว ก็สิมีแบบสีอีกครับนี่ครับ อันนี้เพิ่นแจกเลยครับตัวนี้ เพิ่นแจกผมมาเก็บไว้ครับ ก็สิมีลูกปัด ไอ้ นี่ครับเป็นพาย เป็นพายนะครับ อันนี้ผมก็เก็บไว้ นะครับ แล้วก็ที่มีอีก อีกรุ่นหนึ่งครับที่ว่าคนที่บ่ค่อยสิจักกันปานใดดอกเพราะว่า อ่าเขาเอามาให้หลวงปู่ปลุกเสกแล้วเขาจะเอาไปอยู่ไปแจกอยู่อินเดียครับ แต่เป็นตัวนี้ครับครับ เป็นรูปพระพุทธเมตตาครับ กาที่ขณะผมไม่เข้าแถวเอานี่ผมก็ก็ได้มาสุดเดียวหลังจากนั้นไปอีกก็บ่เคยเห็นครับ แต่ถามคนในวัดแล้วเพิ่นว่าก็ มันเป็นพระพุทธเมตตาครับของหลวงปู่ปลุกเสกแล้วนะครับแล้วเพิ่นก็เอาวัด อ่าไปวัดอยู่อินเดียครับ นี่ครับเขาไปส่งอินเดีย แต่ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก วัตถุมงคลเพิ่นนะครับ แล้วพระของหลวงปู่รุ่นแรกนะครับที่ผมได้ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ ผมไปนี่เทื่อที่หนึ่งเทื่อที่สองผมก็เห็นว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่นะครับมันสูงผมก็เลยอธิษฐานว่าหลวงปู่หลวงปู่ วัตถุมงคลของหลวงปู่นี่ราคาสูงแห้งหลาย ผม คือสิบ่มี อ่า ศักยภาพพ่อที่ที่ บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่มา ดอกครับประสันผมอธิษฐานจังซี่แหละ ข้าวหนึ่ง อันนั้นผมอยู่ในวัดเด้ ผมไปกราบหลวงปู่แล้วผมก็อยู่ในวัดข้าวหนึ่ง เพิ่นกะ อ่า พี่ที่เพิ่นเป็น เฮ็ดงานอยู่นั่นเนาะเพิ่นก็ถือลงมาเห็นว่าเอามาสามลังหลวงปู่ บอกว่าหลวงปู่ให้เอามาให้เอามาว่าซั่น ให้เอาลงมา ให้บูชาว่าซั่น ครับเป็นราคาที่จับต้องได้ครับนั่นแหละเป็นรุ่นรุ่นแรกของผมรุ่นเดียวครับผมก็ได้มาอยู่ ผมก็ได้มาอยู่ประมาณ สี่ห้าอันนะครับตอนนั้นผม มันก็สิพอสิได้เนาะราคามันแตะต้องได้รุ่นอื่นนี่แตะต้องแตะต้องไปเลยอันนี้มันเหลืออยู่อยู่ใต้เตียงเพิ่นเพิ่นว่า เห็นพี่ที่เพิ่นถือไม้ประกาศอยู่นั่นเพิ่นว่าอยู่ใต้เตียงหลวงปู่ ก็เลย อ่าหลวงปู่ให้มา ให้บูชาครับก็เลยได้บูชามาตัวนี้ผมก็ได้มาผมก็ใส่กรอบไว้ครับรุ่นนี้ ก็มีอยู่ บ่หลายครับ